ทุกคนตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่โกดังนะครับที่เขาผลิตขายของ ยี่สิบ บาทนะครับผมทุกชิ้นที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับต้นทุนไม่เกิน สิบ บาทครับผมเล็บปลอมนะครับผมหนังยางนะครับรัดผมนะครับผมทุกอย่างเลยนะครับที่คุณเห็นอยู่นะครับนี่แบบนี้นะครับต้นทุนไม่เกิน สิบ บาทครับตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่เมืองอี้อูประเทศจีนครับผมอลังการงานสร้างมากจริงๆนะครับพี่จีนนี่แกทำถึงจริงๆนะครับใครที่อยากตั้งตัวได้อยากแตกลายธุรกิจใหม่อยากสร้างแบรนด์ขายของแฟรนไชส์ยี่สิบ บาทนะครับหรือ หกสิบ บาทก็ได้นะครับของพวกนี้ที่คุณเห็นนั้นเนี่ยต้นทุนแค่สิบ บาทเองบางสินค้าบางชิ้นคุณอาจจะขายอัพราคาได้ถึง หกสิบ บาทบางสินค้าคุณอาจจะขายราคา ยี่สิบ บาทแบบนี้คุณก็กำไรเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าเกิดคุณอยากทำธุรกิจแบบนี้นะครับโค้ชบีพาคุณมาถึงแหล่งโรงงานที่เขาผลิตของพวกนี้ให้คุณได้เลยนะครับเป็นโรงงานที่ใหญ่มากๆใน อี อู นี้นะครับผมคือโค้ชบีเองนะครับเห็นแล้วยังอยากทำธุรกิจใหม่เพิ่มเลยนะครับอยากจะเปิดแฟรนไชส์ร้าน ยี่สิบ บาทขึ้นมาทันทีในบัตรดลเลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับอยากทำธุรกิจร้านขายของ ยี่สิบ บาทนะครับผม หกสิบ บาทพวกนี้นะครับผมมา อี อู กับโค้ชบีได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นกวางโจวหรือ อี อู โค้ชบีพาคุณมาได้ทั้งนั้นครับผมหรือจะมากวางโจวพ่วง อี อู ด้วยก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดใครยังไม่มีกำลังขนาดนั้นนะครับเอาแบบนี้นะครับไปขายบนออนไลน์นะครับต้นทุนถูกๆครับแค่อันละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วไปขายบนออนไลน์ สี่ห้าสิบ บาทได้กำไรหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสนใจนะครับว่าโค้ชบีมาอีกทีเมื่อไหร่ทักแชทเข้ามาสอบถามรอบการเดินทางต่อไปกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผมถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมีสามแบบแล้วนะครับผมคือหนึ่งมากวางโจวนะครับสองมาอีอูนะครับและสามครับผมมาอีอูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์